สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับก็มาพอกับบ่าวแจม พาลุยเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ก็สิพามาปักเบ็ดครับผม ก็ปักเบ็ดในไฮ่ในนานะครับ พี่น้องก็ พอมีน้ำให้ปักอยู่ครับผมปีนี้ก็น้ำมาน้อยเนาะครับเนาะ ก็ ปกติ น้ำมันสิมีหลายแล้วครับผมมันก็มีเป็นบางไฮ่บางนานะครับผมบ่าวแจมก็มาเลือกหมองที่พอที่จะใส่เบ็ดได้นะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้อง ก็จะมีอยู่ไฮ่นี่เนาะครับเนาะ ไฮ่ฟังทางนี้ก็ มี ก็เป็นส่วน น้อยนะครับ ผมบ่ค่อยมีหลายครับ มีแต่ช่วงกลางๆบ่ค่อยมีน้ำ จะมีช่วงนี้ช่วงกันแท้ไปครับผม เอ่อก็ไฮ่นี่บ่าวแจมก็ได้ปักเบ็ด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้องก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมที่ปักไป เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ก็ได้เกาะเหยื่อไว้แล้วครับผม ก็ปักไปพูนพี่น้อง ก็จะเหลือบ่จักหลังครับผมนี่อยู่ติดทางครับผม ก็ปัก แต่ว่าถ้าได้เกาะเหยื่อครับพี่น้อง นี่เนาะ นี่ครับผม ก็ปักทิ่มไว้ซื่อๆครับผมนี่ พูนอีก ตั้งแต่ผุนเนาะ นี่ครับผมพี่น้องสำหรับเหยื่อเฮาก็ เป็น ขี้กระเดือนแดงครับผม ก็มาลองปักเบิงพี่น้องเนาะก็มาสามคนครับผมบัวกระเจ้ากำลังปักอยู่ โอ้ยังอยู่ไกลๆครับผม อีกผู้หนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกผู้หนึ่งอยู่พูนครับผม อ่ากระเจ้าเพิ่นเอาเบ็ดมาหลายครับ อ่า ห้าสิบหลังพุ่นละครับบ่าวแจมมาสามสิบหลังครับผมหมานบ่หมานเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมพี่น้อง สามสิบหลังเฮาจิมีแต้มบ่ครับ ก็ถามมาลุ้นมาชมกันเนาะครับเนาะพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ถามมาลุ้นมาชมกัน เวลายามนะครับเนาะ เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ก็เกาะเหยื่อเบิดสู่หลังแล้วครับ ก็ลองมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องสำหรับคืนนี้นะครับ สิมีปลาบ่สิมีแต้มบ่ครับผม ในไฮ่ในนานี่ครับ ชมบรรยากาศยามแลงนะครับเนาะพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลา มายามเบ็ดแล้วนะครับเนาะ ก็ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับผม ไปครับพี่น้องครับ ครับ หลังแรกเขาครับผม ว่าจังไดหลังแรก โอ้หลังแรกเหยื่อหลอนครับผมพี่น้อง ไปครับหลังต่อไป ครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับผม บ่อยู่ครับผมหลุด ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง มาหลังต่อไปนะครับเนาะ หลังนี้รู้สึกว่ามีอาการครับผม ดิตึก เอาเอาแล้วครับผม มามาลุ้นกันครับปลายัง โอ้ตึก ปลาหมอปลาเข็งครับผมพี่น้อง ตัวงามครับนี่ ตัวปลาเข็งตัวงามเลย เฮ้ย ตัวงามครับผม หนึ่งแต้มครับผมมาแล้วครับ นี่ครับผมพี่น้อง ตึกปลาเข็ง หนึ่งแต้มครับผมแต้มแรกของเขา เออพี่น้องครับ เบื้องหลังนี่ครับ งอเขาไปพุ่นเลย โอ้อยู่บ่เนาะครับผม มันแม่นอีหยังล่ะ โอ้เบิ่งครับ อยู่ให้บ่ล่ะครับ คือบ่เห็นมีหยังล่ะ โอ้ยหลุดแล้วมั้งครับ หลุดพี่น้องหลุดแล้วครับ โอ้ย เหลือแต่หมากเป็ดซื่อๆนี่ครับหลุดแล้วครับ ไปครับ หลุดหลังต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังนี้รู้สึกว่า มีอาการอย่างคักเลยครับผม บ่เห็น บ่เห็นคันเบ็ด อืมจังใดล่ะ อืมนี่คันเบ็ดครับผม คันเบ็ดพี่น้อง ถือยังล่ะ อืม โอ้นี่พี่น้องอยู่อยู่ มีโตมีโต โอ้ยเบิ่งพัน ถือปลาไหลครับผม อุ้ย โอ้ นี่พี่น้อง ปลาไหลครับผม แต้มที่สองของเขา ปลาไหลครับพี่น้อง อ่าได้ปลาไหลนี่ แนวแซ่บครับผมนี่ ได้ผัดปลาไหลแล้วครับ ตายแล้วพี่น้อง ตายแล้วครับผม ขันบ่ตายนี่ บ่ได้โตมันดอกครับ แต่ว่ามัน โอ้ออกแล้ว พี่น้อง ครับพี่น้อง ก็ยามมาหอดหลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับผม ก็บ่มีหยังครับผมพี่น้อง สุดหลายก็ถือแต่หอย กินเบิดครับ กับกุ้งเนาะเป็นกุ้งฝอยครับผมพี่น้อง กุ้งฝอยนี่หลายคักเลย ก็สิยามเบ็ดรอบเดียวนะครับผมพี่น้อง ก็บ่อยู่ยามรอบสองนะครับเนาะ รอบเดียวก็พอครับ สองคนเขาเจ้าอยู่ข้างหน้า ยังยามเบ็ดอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นหมานบ่ครับ บ่าวแจมได้สองแต้มครับพี่น้อง ได้ปลาไหลกับปลาเข็งเนาะ สองแต้มสองแต้มก็เอาพี่น้อง ปลาไหลน่าจะตายแล้วครับ เอาครับผม ก็จะมาลุ้นกันต่อมื้ออื่นเช้านะครับเนาะเวลากู้ครับ อันนี้ก็ บ่าวแจมก็คิดไว้แล้วล่ะเพราะว่า ปลามัน บ่ค่อยกินเบ็ดนะครับผมจาก อี พี ที่แล้วนะครับบ่าวแจมใส่ก็ ปลาบ่ค่อยกินนะครับ มันสิกินช่วง น้ำใหม่ๆ ปลามันออกจากสระเนาะครับเนาะ แล้วที่นี่ คนหากินมันก็หลายเนาะครับเนาะ มันก็เริ่ม ปลาเก่าก็เริ่มเบิดครับผมเริ่มบ่ค่อยมีแล้ว ก็มาใส่ก็ มาเสี่ยงดวงเอาพี่น้อง สิได้บ่ได้นะครับ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ ถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยวมารอลุ้นมื้ออื่นเช้าอีกครับผมพี่น้องว่าสิ มีแต้มให้เราได้ชม ได้กับข้าวบ่ครับผม สำหรับคืนนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ครับผมพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้านะครับเนาะ ก็ได้เวลามากูเบ็ดแล้วครับผมพี่น้อง ไปครับไปลุ้นไปชมนำกัน ว่ายามเช้าสิคือบ่ครับผม สำหรับคืนนี้ได้ไปสองแต้มนะครับเนาะ เบ็ดสามสิบหลังฮะไปลุ้นยามเช้ากันครับไปครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้านะครับ ตีห้ากว่า บรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ ลมเย็นครับพี่น้องอากาศดีครับผมยามเช้านี่ อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ ครับพี่น้อง มากันหลังแหลกเข้าครับ เนี่ยหล่อน เก็บครับผม หลังต่อไปครับผม เบ็ดเบ็ดหาย อู้หลังนี่ อู้ ข้างในป่าบ่อนครับผม ระเบ็ดนี่บ่มากินเลย หลังที่สองเรียบร้อยครับ บ่มีหยัง หลังสามครับพี่น้อง เบ็ดที่ใส่ เสียเบ็ดห่างเลย โอ้หลังสามมาเลยหอยกินพี่น้อง หลังสามก็บ่มีหยัง หลังสี่ บ่มีหยังครับ ไปครับไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับพี่น้อง มาหลังนี้จมครับผม ต้นเขามุนหมดเลยครับ เดี๋ยวเห็นโตอยู่พี่น้อง ถือปลาไหลอีกแล้ว ปลาไหลครับผมปลาไหล ถือปลาไหลครับ โอ้น่าสิตายครับพี่น้อง ครับผม ปลาไหล ตายวะ ยังพันตาย โอ้ อันนี้กินลึกครับผมพี่น้องปลดบ่ได้ กินลึก ฮะหนึ่งแต้มครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ โอ้บรรยากาศดีครับ ท้องฟ้าก็สีงามงามครับผมพี่น้อง อันนี้ก็คือทางทิศตะวันออกนะครับเนาะ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับผม ครับหลังสุดท้ายท้ายสุดครับผม กับผมมีหยังพี่น้อง ก็สุดแล้วครับผมได้ปลาไหลตัวเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิเก็บเบ็ด ย่างกลับคืนครับ ให้ชมบรรยากาศนะพี่น้องยามเช้าฮะบรรยากาศดีหลีครับผมพี่น้อง ทางนี้คือทิศ ตะเวนตกนะครับ ก็บ่ค่อยมี สีสันปานใดพี่น้อง แสงจ้าก็บ่มีเนาะ ทิศตะวันตก แต่ว่ามาชมต้นเขา ต้นเขาใบเขาครับผม ทิศตะวันออกครับผมพี่น้อง อาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีครับผม เอาครับพี่น้อง ก็มาสรุปแต้มกันเนาะ เขาก็ได้ปลาไหลตัวเดียวนะครับเนาะเท่าที่เห็นครับผม เนี่ยพี่น้อง ปลาไหลหนึ่งตัว ก็ถือว่าดี ได้ปลาไหลไปเฮ็ดกับข้าวครับผม เอาครับสำหรับ อี พี นี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดนะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำครับผมที่ บ่ค่อยมีแต้มให้พี่น้องได้ชมได้เห็นเลยครับผม ก็ มาชมบรรยากาศเอาครับพี่น้อง จะมาพ้อกันใหม่ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ่าวแจมขอลาก่อนครับผมพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ